สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราคะพูดถึงข่าวที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากค่ะกรณีที่สาวท้องห้าเดือนถูกรถเก๋งชนรถจักรยานยนต์เธออย่างแรงค่ะรถล้มแล้วทำให้เธอและลูกในท้องของเธอนั้นเสียชีวิตค่ะหลังจากนั้นรถเก๋งผู้ก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไปการชนแล้วหนีมีโทษทางกฎหมายนะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เดี๋ยวมาบอกกันนะคะตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงรายน่านอุตรดิตถ์ตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรภาคใต้มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมคะรู้เอาไว้เป็นความรู้เลยนะคะการชนแล้วหนีนั้นมีโทษทางกฎหมายค่ะถูกดำเนินคดีอย่างน้อยสองข้อหาค่ะข้อหาแรกคือขับรถโดยประมาทต้องเสียค่าปรับส่วนข้อหาที่สองชนแล้วหนีแบ่งได้สามระดับค่ะถ้ามีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยให้ถือเป็นความผิดแบบลหุโทษหากมีผู้บาดเจ็บสาหัสมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกพัน บาทและหากมีผู้เสียชีวิตมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะนี่แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะคะแล้วแต่เจ้าหน้าที่พิจารณาถึงความผิดนั้นๆด้วยคุณผู้ชมคะเรื่องของเรื่องราวของการเกิดรถชนเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกค่ะแต่ถ้าเกิดว่าประสบเหตุขึ้นมาแล้วเราเป็นฝ่ายผิดก็ต้องรับผิดชอบกันนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะแต่พักกันสักครู่ติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ